สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวสารช่องน้องภูมิเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูด เกี่ยวกับเงื่อนไข การแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งเงื่อนไขและรายละเอียดนะครับ จะเป็นดังนี้นะครับ สำหรับเงื่อนไขการแจกเงินสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับ จะมีเงื่อนไขนะครับ คือท่าน ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้เท่านั้นนะครับ คือท่านจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้ และจะต้องมีคุณสมบัติผ่านนะครับ ซึ่งคุณสมบัตินั่นก็คือ ต้องมีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาท ในปีพ.ศ. 2566 นะครับ และมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท ในวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับ โดยที่ เงื่อนไขต้องผ่านเงื่อนไขนี้ด้วยนะครับ และ จะต้องไม่เป็นผู้ที่ซ้ำซ้อน กับในเฟสที่ 1 นั่นก็คือ ถ้าหากท่านได้รับเงินไปแล้ว 10,000 บาท นั่นก็จะไม่ได้รับแล้วนะครับ ในเฟสนี้นะครับ นั่นก็เป็น เงื่อนไขนะครับ และเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ใน ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปที่ผ่านเกณฑ์ในรอบนี้นะครับ ท่านจะได้รับเงินสด 10,000 บาททันทีนะครับ ได้งวดเดียวและเป็นเงินสด 10,000 บาทนะครับ โดยที่ท่านจะต้องไปผูกพร้อมเพย์นะครับ โดยที่ท่านจะต้องไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งเงื่อนไขนี้ ท่านก็เตรียมการได้เลยนะครับ โดยที่ท่านก็ไปผูกพร้อมเพย์ไว้ได้เลยนั่นเองนะครับ เพื่อรอเงินส่วนการแจกนั้น จะแจกในช่วงตรุษจีนนั่นก็คือ ไม่เกิน ปลายเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 หรือปีหน้านั่นเองนะครับ ส่วนในเฟสที่ 3 ในเฟสที่ 3 นั่นก็คือกลุ่มที่ รอประกาศผลที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้นะครับ ในกลุ่มนี้ คาดว่าจะได้เงินประมาณเมษายนถึงมิถุนายนในปีหน้านั่นเองนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับคาดว่าจะได้เงินในเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนในพ.ศ. 2568 นั่นเอง ส่วนเหลืออีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือผู้ที่ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ คือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ ให้รอการประกาศจากทางรัฐบาลนะครับ ว่าจะมีการ เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ และน่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในเร็วๆนี้นะครับ ให้รอติดตามข่าวว่า จะประมาณวันที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดและเงื่อนไขสำหรับการรับเงิน 10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ต สำหรับผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้ และกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวน้องภูมิด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ